จริงวันนี้ที่เราได้รับข่าวนี่ยังเป็นในเรื่องของการแถลงผลแต่ว่ายังไม่ได้รับฟังในเนื้อหาของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเต็มอย่างเป็นทางการนะคะก็คงจะขอรอผลนะคะแต่อย่างไรก็ตามในรายละเอียดคงจะแถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็รู้สึกว่าเสียดายอะค่ะก็เรียนว่ารัฐบาลก็ได้พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ที่เราอยากจะเห็นประเทศของเรานั้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพราะว่าจากตั้งแต่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเราก็จะเห็นว่าขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของเรานั้นเป็นรองเทียบกับประเทศในเพื่อนบ้านด้วยซ้ำไปนั้นก็จึงเป็นที่มาของโครงการในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อถ้าศาลศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเราก็ถือว่าเราก็เป็นเสียดายโอกาส ที่เราควรจะได้พัฒนาให้เราได้สามารถที่จะก้าวนำในการเชื่อมโยงต่อภูมิภาคอาเซียนแล้วก็เป็นศูนย์กลางอาเซียนที่จะนอกจากเป็นศูนย์กลางในการลงทุนที่ประเทศไทยแล้วก็ยังจะให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางในการที่จะลงทุนไปยังประเทศภูมิภาคอันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสที่เราก็ถือว่าเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วอะค่ะนะคะค่ะ
โครงการนี้จะมีการเดินหน้าต่อไหมคะในคราวหน้าอาจจะต้องมีการทำให้มันถูกต้องตามระเบียบการอะไรตรงเนี้ยค่ะ
ก็คงต้องดูที่ผลศาลรัฐธรรมนูญออกมาก่อนนะคะว่าจะมีทางออกให้ทำต่ออย่างไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็คงต้องเป็นส่วนที่รัฐบาลใหม่ที่จะรับไปก็หวังว่ารัฐบาลใหม่ จะนำความต้องการแล้วก็ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างของประเทศนั้นไปสานต่อค่ะเพราะว่าถือว่าจริงๆแล้วมันเป็นโครงการของทุกคนไม่ใช่เป็นโครงการของรัฐบาลคนใดคนหนึ่งแต่เป็นโอกาสของประเทศที่เราคิดว่าประเทศเราขาดความต่อเนื่องค่ะเพราะว่าอย่างทุกครั้งที่เราไปลงพื้นที่เราก็จะเห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นถ้าจะรองงบประมาณในแต่ละปีนะคะก็ลำพังในส่วนของงบประมาณที่ใช้จ่ายก็ต้องมีการใช้จ่ายทั้งเรื่องของการพัฒนาทางด้านของสังคมการศึกษาแล้วก็ยังมีการพัฒนาอื่นๆอีกแล้วยังไม่รวมถนนหนทางที่มีปัญหาเสียหายสึกหรอหรือเส้นทางต่างๆที่ผุพังไปในเรื่องจากเนื่องจากอายุการใช้งานหรือเรื่องจากอุทกภัยต่างๆก็ยังตรงนี้ก็ยังมีมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณดังนั้นการที่เราจะคิดว่าเราใช้งบประมาณปกติในการที่จะเชื่อมโยงโครงสร้างต่างๆให้เสร็จทันก็อาจจะต้องล่าช้าไปนะคะก็คงต้องอยู่ที่รัฐบาลใหม่จะนำไปพิจารณาค่ะว่าจะจะพัฒนาในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานการสร้างความเจริญให้กับชุมชนอย่างไรการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องช่วยลด วันนี้ที่เรามาที่ชัยภูมิเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ต่างๆนั้นยังต้องการการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากมายก็เรียนว่าในส่วนของ โครงสร้างนี้นะคะพรบนี้เราก็ในในร่างของรัฐบาลนั้นเราก็ได้เสนอไปต่อรัฐสภาซึ่งไปไปพิจารณาในส่วนของชั้นรัฐสภาอยู่แล้วเราก็ได้ทำตามขั้นตอนต่างๆนะคะก็คงอย่างไรก็ตามค่ะคงต้องรอคำวินิจฉัยเป็นทางการก่อนแล้วก็คงต้องหารือกับกฤษฎีกานะคะในการที่จะดำเนิน
อย่าง
ท่านนายก
การต่อ
อย่างพรรค
รู้สึกท่านนายก
ไปค่ะ
ประชาธิปัตย์เองเตรียมจะยื่นถอดถอนท่านนายกด้วยอะค่ะกับเรื่องนี้อะค่ะท่านนายกกังวลไหมคะ
รู้สึก
ก็วันนี้ดิฉันก็เจอทุกรูปแบบแล้วอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่า กลไกต่างๆนั้นก็อยากขอว่าอย่างน้อยให้เรามีความยุติธรรมอยู่ในสังคมเรามีหลักเมตตาธรรมที่เราให้ทุกคนสามารถที่จะใครต้องตามที่จะคิดว่า เราทำเมื่อประเทศก็อยากให้มองดูที่เจตนาอย่ามองการใช้ข้อกฎหมายเป็นข้อเพื่อที่จะริดรอนหรือเป็นข้อที่จะตัดสิทธิ์ของทุกคนเลยแล้วอย่างนี้เราจะไปกันลำบาก
แสดง
พัฒนาประเทศต่างๆก็ลำบากเพราะว่าถ้าเรามุ่งมุ่งแต่บอกว่าทำทุกอย่างใช้ข้อกฎหมายในการที่จะตัดสิทธิ์โดยที่ไม่มองถึงเจตนารมณ์อันเบื้องต้น
แสดง แสดงว่า
ตรงนี้ต่างหากที่เราคิดว่าเราหวังว่าเราจะได้รับความเข้าใจหวังว่าเราจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็เห็นใจค่ะ
แสดง แสดงว่า
อะไรนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็จริงๆก็ฉันเองก็อยากจะสื่อถึงสันติภาพอะค่ะเพราะจริงๆแล้วเราอยากเห็นสัญลักษณ์ของสันติภาพนี้เกิดขึ้นคำว่าสันติภาพที่ในความหมายของดิฉันเนี่ย ไม่ได้มองความหมายแค่ว่าสันติภาพนั้นคือการที่เราอยู่กันอย่างสงบแต่ไม่ใช้กำลังรุนแรงแต่สันติภาพนี้อยากให้สื่อไปถึง ความที่เรา ต้องให้ความยุติธรรม อย่างเสมอภาคการดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันให้หลัก การดูแลหลักเมตตาธรรมหลักเอื้ออาทรนั้น เป็นจุดโยงในการยึดใย ความสันติความสงบในใจของคนไทยทุกคน
แสดงว่าวันนี้เนี่ย